สะดวกกว่าที่มาทำเองใช่ก็คือพี่เขาติดต่อให้อะไรแบบเดินเรื่องให้
การขายเองจะราคาประเมินอาจจะน้อยกว่านะครับ ก็อยากฝากให้ลูกค้านะครับ ที่จะสนใจที่จะมายื่นกู้บ้านก็ลองติดต่อบ้านยิ้มได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคชาภูมินทร์ครับ โอนบ้านครับ พี่ชายแนะนำครับ อ๋อไม่นานครับ สะดวกกว่าที่มาทำเองใช่ก็คือพี่เขาติดต่อให้อะไรแบบเดินเรื่องให้
เคยเดินเรื่องมาเองใช่ไหมคะ
ครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้บ้านยิ้มครับ เป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> สะดวกมากกว่า
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อกันกิตาครับก็มาดูธุรกิจในหน้าที่เป็นในส่วนของการขายบ้านด้วยครับแล้วทีนี้ผมก็เป็นคนซื้อนะครับก็รู้จักพี่เขานะครับในส่วนของการฝากขายบ้านนะครับก็วันนี้ได้โอนแล้วก็ดีใจใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน1 เดือนก็ทราบผลแล้วเนาะ
Okay.
ใช่ครับประมาณนี้ครับ เป็น KC รามอินทราครับ KC รามอินทรา8นะครับแถวถนนไทยรามันครับพอดีมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่จะอยู่แล้วนะครับก็เลยบ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่อาศัยแล้วก็เลยต้องขายนะครับใช่ การขายเองจะราคาประเมินอาจจะน้อยกว่านะครับแล้วก็กู้แบงก์ยากด้วยถ้ามีนายหน้านะครับมาดูแลในส่วนของราคาประเมินแล้วก็การยื่นแบงก์มันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็อยากฝากให้ลูกค้านะครับที่จะสนใจที่จะมายื่นกู้บ้านก็ลองติดต่อบ้านยิ้มได้เลยนะครับบริการดีนะครับใช่ครับผมชื่อพี่หญิงครับพี่หญิงบริการดีนะครับก็มีรุ่นน้องมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับก็ปรึกษาเคสได้นะครับปกตินะครับไม่มีเวลาดูบ้านแล้วก็ดูยื่นแบงค์ให้ลูกค้ายื่นแบงค์อะไรครับก็เลยต้องติดต่อพี่หญิงที่เป็นนายหน้าอสังหาเนี่ยครับดูแลอีกทีหนึ่งนะครับบริการดีแล้วก็รวดเร็วนะครับให้คำปรึกษาได้นะครับมีอะไรก็ติดต่อได้ตลอดนะครับ ก็แนะอยากจะฝากเกี่ยวกับการขายบ้านถ้าไม่มีเวลานะครับแล้วก็หาลูกค้าไม่ได้ก็ ราคาประเมินน้อยก็ติดต่อบ้านยิ้มหรือว่าคุณหญิงได้เลยนะครับเพราะว่าให้ราคาประเมินแล้วก็ยื่นแบงก์ จะได้หมายถึงว่าจะยื่นได้เลยติดต่อได้นะครับผมโอเคครับ